สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องการเรียนพิเศษดี หรือว่าจะอ่านหนังสือเองอยู่ที่บ้านดี วันนี้เราจะมีแนวคิดมีมุมมองในฐานะที่เราเคยเจอนะคะ เคยผ่านตรงนี้มานะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการเรียนพิเศษนะคะ ว่ามันดีหรือไม่ดียังไงนะคะ ส่วนการอ่านหนังสือเองจะดีไม่ดียังไง เดี๋ยวก็ลองไปปรับกันดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ การเรียนพิเศษนะคะทำให้ช่วยให้น้องเนี่ย มีการเรียนที่เร็วขึ้น มีการเรียนไปไกลขึ้นนะคะ เพราะว่าได้รับความรู้ ได้รับการชี้นำแนะแนวทางจากครูจากติวเตอร์ที่ไปเรียนพิเศษมานะคะทำให้น้องเขาเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะ การเรียนเร็วขึ้น เกรดออกมาดีขึ้น แล้วก็ เขามีความเข้าใจในเนื้อหามากขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียตรงที่น้องจะต้องไปเรียนพิเศษเนี่ยไปวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ มันเลยทำให้น้องเขาไม่ได้หยุดไม่ได้พักผ่อนเต็มที่นั่นเองนะคะ แล้วก็เราคิดว่าถ้าเราอยู่บ้านวันเสาร์อาทิตย์เรียนเองอ่านหนังสือเองอยู่ที่บ้านเนี่ยมันมันมันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้แน่เลยคือคือได้อ่านอ่ะอ่านนิดเดียวแต่ว่าจะได้เล่นได้พักผ่อนได้อะไรเต็มที่มากกว่าเรียนก็อาจจะมีน้อยลงอ่านหนังสือก็จะน้อยลงเราก็เลยตัดสินใจว่าคงจะต้องไปข้างนอกแน่เลยเพราะที่บ้านเนี่ยมันไม่เอื้อในการที่เราจะมานั่งอ่านหนังสือกันนะคะก็เลยไปเรียนพิเศษกัน เอ่อถ้าไปเรียนข้างนอกเนี่ยมันก็จะมีข้อดีตรงที่พี่ติวเตอร์ที่กวดวิชาเขาก็จะมีการเตรียมเนื้อหาสรุปเนื้อหาให้แล้วก็สอนเนื้อหาที่ลึกขึ้นแล้วก็อาจจะ ไปเนื้อหาข้ามระดับชั้นมากขึ้นนะคะเนื้อหาที่ยากขึ้นนั่นเองนะคะมันก็เลยทำให้น้องเข้าใจเนื้อหาทั้งอยู่ในห้องเรียนแล้วก็เนื้อหาที่ไกลจากห้องเรียนไปอีกก็ทำให้เขาเข้าใจมากขึ้นแล้วก็แถมได้พี่เขาช่วยติวข้อสอบบางทีจะมีการสอบกลางเทอมปลายเทอมเมื่อไหร่พี่ที่ติวเตอร์เขาก็จะมาติวให้ในเฉพาะวิชาที่น้องได้ลงเรียนกับเขามันก็เลยทำให้เขาได้ ทำข้อสอบล่วงหน้าได้สรุปเนื้อหาข้อสอบเนื้อหาที่จะใช้ออกข้อสอบล่วงหน้าไปด้วยมันก็เลยช่วยทำให้น้องเขาอ่ะอ่ามีผลการเรียนดีขึ้นมีความเข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าข้อเสียก็คือทำให้น้องอ่ะไม่ยอมที่จะ ขวนขวายหาหนังสือเองหรือสรุปย่อเองมันทำให้ต้องไปพึ่งพี่ติวเตอร์เขาก็เหมือนกับบอกว่าถ้าขาดพี่แล้วน้องจะรู้สึกอะไรประมาณนั้นนะคะหรือว่าเราจะเลือกไปเรียนในรายวิชาเฉพาะที่มันยากก็ได้นะอย่างเช่นวิชาที่ยากคณิตศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าแรกๆเราก็ไปเรียนแบบนี้แหละแต่หลังๆมันก็ขยับไปเรื่อยนะคะ ไปเยอะขึ้นเยอะขึ้นหลายวิชาขึ้น ทีนี้ถ้าเราส่งน้องไปเรียนพิเศษเนี่ยเราจะเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้คือรูปภาพที่ตัดมาให้เห็นตรงนี้คือรูปภาพที่น้องๆเขาไปนั่งเรียนพิเศษมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะไปนั่งหลับไปคุยไปเล่นหลากหลายรูปแบบนะนี่คือผู้ปกครองเขาก็จะเขียนคอมเมนต์ติดมาแบบนี้เขียนบอกคนนี้กำลังทำนี่คนนี้ทำนี่ถ้าเราส่งลูกไปเรียนแล้วลูกเราเนี่ยจะเป็นแบบคนไหนนะคะที่อยู่ในภาพนี้นะคะตัดภาพออกมาให้ดูนะคะอันนี้ อ่ะกระทบผู้ปกครองก็บอกว่าเนี่ยคนนี้เนี่ยนั่งเรียนเนี่ยมือลอยซะแล้วเขาบอกว่าเนี่ยคนนี้หันไปคุยกับเพื่อนกลับมาเนี่ยไม่ได้เรียนหรอก confirm นะคะมือลอยแน่ๆแล้วผู้ปกครองก็บอกคนนี้เนี่ยไปถึงเนี่ยนั่งหลับแน่ๆเลยเนี่ยนั่งหลับแง่ๆนะคะก็คือเราก็ไม่รู้ว่าลูกเราไปเรียนแล้วลูกเราจะเป็นคนไหนที่อยู่ในเหตุการณ์นี้ใช่ไหมคะแต่ก็มีคนที่ตั้งใจเรียนมีหลากหลายรูปแบบนะคะคนที่สนใจเรียนตั้งใจเรียนเอาจริงเอาจังฟังอะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะนะคะมีหลากหลายรูปแบบจริงๆค่ะคนที่ตั้งใจเรียนก็มีเยอะนะคะมีเยอะจริงๆนะคะไม่ใช่ว่าจะไม่มีคนเรียนนะเลยหลากหลายรูปแบบมากๆแต่ถ้าน้องสนใจตั้งใจเรียนอ่านเองก็ได้นะคะ มีน้องเยอะแยะหลายคนเลยที่ตั้งใจเรียนอ่านเองนะขยันตั้งใจ ดูแลตัวเองได้เรื่องเรียนนะก็ไม่ต้องไปง้อเลยเรื่องเรียนพิเศษใครจะเรียนพิเศษมาไม่ต้องสนใจนะน้องสามารถสู้กับเขาได้ถ้า สนใจอ่านตั้งใจอ่านจริงๆจังๆนะก็สามารถทำได้นะมีเยอะค่ะแบบนี้น้องทำได้นะสุดยอดนะต้องยอมรับเลยว่าน้อง มีความสามารถนะยกนิ้วให้จริงๆค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศของผู้ปกครองที่ไปคอยลูกนะคะไปคอยลูกสุดที่รักค่ะไปทั้งพ่อแม่ไปทั้งน้องไปทั้งพี่ก็ไปคอยกันอยู่อย่างนี้นะน้องก็เอาการบ้านไปทำไปเรียนพิเศษบ้างพี่ก็ไปทำไปนั่งคอยกันนะคะพ่อก็เอางานไปทำเอาคอมพิวเตอร์เข้าไปทำเอาอะไรไปทำกันเหมือนไปนั่งปิกนิกไปนั่งคุยไปกินไปอะไรเมาส์กัน นะหลากหลายรูปแบบมากนะนี่คือไปนั่งคอย ลูกๆค่ะ อันนี้ก็ผู้ปกครองไปนั่งคอยนะคุณยายนั่งคอยอันนี้พี่ๆอาจจะรอเข้าเรียนใน ชั่วโมงถัดไปอะไรประมาณนั้นนะคะผู้ปกครองนั่งคอยอันนี้ก็ไปคอยนะคะไปคอยไปนอนหลับไปนั่งหลับรอนะคะนอนหลับ นั่งหลับคุยกันเล่นกันนะปูเสื่อรอนะคะ นั่ง เสื่อคอยนะอาหารการกินใส่กล่องใส่ถุงมาครบพร้อมนะคะอันเนี้ยก็คือมันจะมีช่วงเวลาประมาณสิบโมงอะไรอย่างเงี้ยน้องเข้าเรียนแล้วก็สองชั่วโมงพักเบรกเดี๋ยวน้องก็จะได้มานั่งมาเล่นมาเปลี่ยนวิชามาทำอะไรตรงนี้แล้วก็ไปซื้อขนมอะไรก็แล้วแต่นะเอาของมากองไว้นะ แล้วก็มาอีกที เข้าเรียนแล้วพักเที่ยงนะคะพักเที่ยงน้องก็จะมาอ่ะมากินข้าวตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนี่คือการปูเสื่อรอเพื่อให้เด็กออกมาก็จะได้มีอาหารกินมีข้าวกินมีขนมมีอะไรเล่นนะคะแล้วก็ไปซื้อขนมแล้วก็มาเจอกันตรงนี้อะไรอย่างนี้นะคะนี่ก็คือเป็นที่ผู้ปกครองมานั่งคอยกันค่ะ ลูกมานะมีพี่มีพ่อมีแม่มีคอยครบทุกคนนะคะเหมือนมาปิกนิก ใครที่จะส่งลูกๆไปเรียนนะก็ลองไปสำรวจก่อนนะแบบนี้ก่อนนะไปส่องก่อนค่ะไปส่องก่อนเป็นขยายแบบนี้มาส่องดูกันก็ทำอะไรกันที่ไหนบ้างนะ มีติวเตอร์ที่ไหนบ้างนะ อันนี้เป็นพี่คนโตเป็นพี่โตๆค่ะพี่ม.ปลายนะแต่งกายแบบนี้จะเป็นพี่ม.ปลายนะ เรียนเขาจะเรียนแบบ ดี วี ดี นะคะ คือสามารถรับผิดชอบตัวเองได้แล้วนะคะก็มาหาอาหารการกินเองเวลาพักเที่ยงพักเบรกนะ ก็สามารถดูแลตัวเองได้ก็มีเรียนบ้างมีเล่นบ้างนะคะก็มีทุกรูปแบบเหมือนกันก็มีแบบเด็กๆก็มีมานั่งเคาะปากกาบ้างมานั่งเล่นเกมบ้างบางทีก็มานั่งแบบกินขนมบ้างนะก็มีหลากหลายรูปแบบค่ะ ที่ตั้งใจเรียนก็มีเยอะค่ะ อันนี้ถ้ากรณีที่เราไปเรียนพิเศษเนี่ยเราก็อยากได้ข้อสอบแนวข้อสอบที่โรงเรียนที่เราจะไปเข้านะอย่างเช่นเราต้องการจะเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมเราต้องการจะเข้าโรงเรียนมหิดลนุสรณ์อย่างเงี้ยนะคะเราก็จะต้องหารูปแบบข้อสอบที่มันตรงเป้านะเราก็จะได้ไม่ต้องไปเหนื่อยกับการอ่านซะทุกอย่างนะถ้าเราได้รูปแบบได้ format เดียวกับทางที่เขาเข้ากัน เราก็จะได้ อ่านหนังสือเหนื่อยน้อยลงนะคะการทำข้อสอบมันก็จะพุ่งเป้าไปได้ตรงเป้ามากยิ่งขึ้นนะคะเพราะโรงเรียนเหล่านี้โรงเรียนดังๆเนี่ยโรงเรียนระดับเบอร์หนึ่งของประเทศเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบการออกข้อสอบเนี่ย แตกต่างกันออกไปนะคะแต่ละปีสองปีเปลี่ยนทีสามปีเปลี่ยนทีก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเขาจะขยับรูปแบบข้อสอบหนีโรงเรียนติวทั้งหลายไม่งั้นเขาจับทางได้นะคะเด็กที่สอบเข้าไปมันก็อาจจะไม่ได้เก่งจริงมาจากการ มาจากการติวใช่ไหมคะมันก็จะทำให้ได้เด็กไม่ไม่ได้คุณภาพมากนะคะเพราะฉะนั้นโรงเรียนเบอร์ต้นๆของประเทศเขาก็จะต้องหารูปแบบการออกข้อสอบขยับและเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆนะคะทีนี้ถ้าเราจะมาโหลดในอินเทอร์เน็ตนะคะมันก็จะไม่มีแบบใหม่ๆไม่มีแบบที่เขาเก็งกันที่เขาคาดว่ามันจะต้องใช่นะคะบางทีข้อสอบบางทีอะไรมันอาจจะหลุดออกมาจากกรรมการอาจจะหลุดออกมาจากคนที่อยู่ในแวดวงตัวข้างในนะบางทีมันก็ตรงนะบางทีมันก็เป๊ะเหมือนกันค่ะมันก็มีหลากหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องไป ได้ข้อมูลข่าวสารจากติวเตอร์นะคะจากสถาบันกวดวิชาก็จะได้ข้อมูลมาแม่นแต่อันนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับว่ากวดวิชาที่เราได้เรียนได้คุยได้ ร่วมอยู่ในสถาบันนั้นเนี่ยเป็นระดับเบอร์ต้นๆไหมเป็นระดับเบอร์ที่แบบเรียกว่าตรงเป๊ะไหมนะมันก็ขึ้นอยู่กับหลากหลายรูปแบบนะบางทีบอกว่าตรงๆใช่ๆพอไปถึงมันไม่ใช่มันก็มีค่ะก็หลากหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเรียนเราก็ต้องการแนวทางข้อสอบรูปแบบข้อสอบที่มันตรงเป้าเราจะได้เหนื่อยน้อยลงนะคะอย่างเช่นถ้าสอบ แกดแพด สอบวิชาเฉพาะทางการแพทย์อย่างเงี้ยมันไม่มีในเนื้อหาหลักสูตรของม.ต้นม.ปลายไม่มีในหลักสูตรมันก็ต้องไป เรียนพิเศษไปเรียนแบบผู้มืออาชีพไปเรียนกับผู้ชำนาญการนะคะมันก็เลยต้องไปเรียนพิเศษบ้างนะเพื่อให้รู้แนวให้รู้ทางนะคะหรือถ้าเราจะหาหนังสือมาอ่านเองมันก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะแต่ถ้ามีคนชี้แนะแนวทางมันก็จะมันก็จะง่ายขึ้นการทำอะไรมันก็จะสะดวกขึ้นการอ่านมันก็จะราบรื่นขึ้นนะคะมันก็เลยต้องเข้าไปหาที่ติวเตอร์เข้าไปหาที่กวดวิชาช่วยนะ บางทีถ้าเรารู้ข้อมูลพวกนี้รูปแบบการออกข้อสอบเหล่านี้อย่างเช่นคำว่าแกดอย่างเงี้ยมันไม่มีในโรงเรียนนะมันเป็นภาษาไทยก็จริงแต่รูปแบบการออกข้อสอบมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะมันเป็นการวัดเหตุผลวัดทางด้านภาษาไทยเหมือนกันแต่ว่ามันก็จะมีเฉพาะของเขานะคะ เราจึงจำเป็นต้องไปรู้แนวทางเพื่อที่เราจะได้มาฝึกและเตรียมตัวล่วงหน้านะคะนี่ก็เป็นรูปแบบการเรียนพิเศษแบบพี่ผู้ใหญ่นะคะ อันนี้เราบอกว่าการไปเรียนพิเศษเพื่อที่เราจะได้รู้ข้อสอบรู้แนวข้อสอบรู้รูปแบบ การออกข้อสอบเราจะได้ทำข้อสอบได้ง่ายขึ้นนะคะนั่นก็คือจุดประสงค์เพื่อเราจะได้มาเตรียมตัวในการทำข้อสอบที่บ้านฝึกฝนฝึกฝนนะคะไปเรียนพิเศษมาแล้วก็มาฝึก เพื่อที่เราจะได้ไปสอบและตรงเป้า อันนี้คือจุดประสงค์ที่เราไปเรียนพิเศษ การเรียนพิเศษนะส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าไปเรียนที่นี่สิเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เห็นผลจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะที่นี่ก็บอกว่าไปเรียนสิที่นี่รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาไปเรียนจริงนะคะมันไม่มีนะคะไอ้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเสียตังค์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะมีแน่ๆค่ะแล้วมันเสียตังค์แล้วมันมันไม่ใช่มันไม่ได้นะมันก็จะเสียใจเสียความรู้สึกที่สำคัญคือมันเสียเวลาค่ะ เพราะเวลาพักหนึ่งเดือนหรือปิดเทอมเนี่ยมีนาเมษาเนี่ยถ้าเราใช้เวลาสองเดือนไปแล้วมันไม่ใช่ มันเสียเวลาไปฟรีๆเลยค่ะ ก็จะเสียความรู้สึกเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อกับคำว่าได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องสืบเสาะ ดีๆนะคะไอ้คำว่าดีๆเนี่ยมันก็พลาดมาแล้วค่ะหลายรอบ ก็อยากจะมาเล่าให้กันฟังนะคะว่ารับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คิดดีๆนิดนึงนะคะอันนี้ที่บอกว่าการเรียนพิเศษเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายสูงนะคะสูงมากนะคะคือเรียนคอร์สที่หนึ่งคอร์สที่สองยังไม่เห็นผลเขาบอกคอร์สที่สามเห็นผลนะคอร์สที่สามเนี่ยใช่แน่เลยข้อสอบหนึ่งสองสามคอร์สละแปดพันรอไปแล้วสองหมื่นกว่านะไม่เห็นผลบางทีก็ fail นะคะบางทีก็ไม่ได้เรื่องเสียตังค์โดยเปล่าประโยชน์ก็มีนะเพราะฉะนั้นมันก็มีความเสี่ยงอยู่เรียนแล้วมันไม่เกิดอะไรขึ้นเรียนแล้วมันไม่ได้อะไรมันก็มีนะคะฉะนั้นก็ต้องสืบเสาะดีๆนะคะผู้ปกครองที่จะให้น้องไปเรียนเนี่ยต้องดูดีๆจริงๆนะคะไม่งั้นมันจะเสียเวลาแล้วเสียตังค์แล้วก็เสียความรู้สึกส่วนใหญ่ไปเรียนแล้วไปเจอที่มันไม่ใช่แล้วเราก็จะไปเหมาบอกว่ามันไม่ดีมันไม่ใช่เรียนพิเศษไม่ดีมันก็จริงอยู่ค่ะแต่ว่ามันก็ต้องหาที่มันพอดีกับเด็กด้วยการเรียนพิเศษนะมันก็มีข้อเสียตรงที่ไปเรียนวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะนะคะมันเป็นวันหยุดของเด็กแต่ว่าก็ให้เด็กไปเรียนเต็มที่เลยวันทั้งวันเสาร์ทั้งวันอาทิตย์แรกๆก็ไปวันเสาร์ก่อนนะคะนานขึ้นนานขึ้นก็ขยับเป็นวันอาทิตย์นานขึ้นนานขึ้นก็วันอาทิตย์ก็เลทเลทแก่แก่บ่ายบ่ายเย็นเย็นอ่ะยาวไปก็เต็มเลยเสาร์อาทิตย์นะคะมันก็เลยทำให้เด็กเนี่ยไม่ได้พักผ่อนเต็มที่นะคะพักผ่อนได้ไม่เต็มเวลาของเขานะขาดช่วงวัยไปแทนที่วัยของเขามหนึ่งมสองมสามจะได้จะได้ใช้เวลาวัยรุ่นได้เต็มที่มันก็เลยขาดหายไปขาดช่วงนี้ไปเพราะฉะนั้นผู้ปกครองนะคะถ้าจะให้น้องเรียนอยู่ในช่วงนี้ก็อุดช่องโหว่หน่อยว่าทำยังไงเติมเต็มให้เวลาพักผ่อนเวลาเต็มที่ของเขาเนี่ยในวัยเนี้ยเติมเต็มกันยังไงนะคะแล้วก็ไม่มีเวลาให้กับกิจกรรมในครอบครัวจะคุยจะเล่นจะทำอะไรกันในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะพ่อหยุดแม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์จะได้คุยนะคะกับพี่กับน้องมันก็ขาดหายไปนะในวันหยุดเพราะฉะนั้นผู้ปกครองจะให้น้องไปเรียนนะคะถ้าไปเจอวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็หาวิธีนะคะอุดช่องโหว่หน่อยตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดจุดรั่วที่ทำให้ครอบครัวเราไม่ได้อยู่ด้วยกันทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ซึ่งเป็นวันหยุดอะไรประมาณนั้นเพราะวันธรรมดาเนี่ยพ่อก็กลับดึกแม่ก็ไม่ค่อยมีเวลาอะไรประมาณนั้นมันก็เลยทำให้ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันนะคะความรู้สึกพักผ่อนความรู้สึกความเป็นมิตรไมตรีหรือความอบอุ่นในครอบครัวมันก็จะขาดกระท่อนกระแท่นไปช่วงหนึ่งนะคะผู้ปกครองก็อุดรอยโหว่กันละกันนะคะอันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะอ่าขอเข้ามาตรงนี้นิดนึงขอโฆษณามานิดนึงช่วยกดปุ่ม subscribe แล้วก็กดไลค์ให้หน่อยค่ะหรือจะกดแชร์ไปฝากเพื่อนๆนิดนึงก็ดีค่ะขอบคุณค่ะ อ่าข้อเสียอีกนิดนึงนะคะการเรียนพิเศษก็มีข้อเสียตรงที่น้องคนไหนถ้าไปเรียนพิเศษแล้วไปเรียนล้ำลึกไปเรียนไกลมากแล้วเนื้อหาเนี่ยไปไกลกว่าห้องเรียนแล้ว เขากลับมาในห้องเรียนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยตั้งใจเรียนเขาก็จะมาแกล้งเพื่อนเขาก็จะมาคุยเขาก็จะมาเล่นมันทำให้เพื่อนๆในห้องเนี่ยเสียสมาธิบางทีทำให้ครูโกรธให้ครูโมโหมันทำให้เพื่อนในห้องเนี่ยไม่ได้เรียนไปด้วยโดนครูเอ็ดไปทั้งหมดเลยนะคะก็เลยทำให้ คนที่ไปเรียนพิเศษนะก็ก็ต้อง เอ่อหาช่องโหว่หาช่องอุดหน่อยตรงนี้มันเป็นรอยรูโหว่เวลาเขาไปเรียนเนี่ยเขาไม่ค่อยตั้งใจเรียนเพราะก็ถือว่าเขาเรียนมาแล้วเขารู้แล้วนะก็ตอบคำถามครูได้ก็ทำโจทย์ได้เขาทำอะไรได้เพราะเป็นเนื้อหาที่เขาเรียนต่อยอดมาเรื่อยๆแล้วที่เรียนพิเศษนะคะมันก็เลยในห้องเรียนไม่ยอมเรียนนี่ถ้าเรียนเยอะเกินไปก็จะทำให้เด็กเนี่ยไม่ค่อยที่จะทำด้วยตัวเองเวลาเจอปัญหาก็จะเก็บไปถามติวเตอร์เก็บไว้ไปทำที่โรงเรียนกวดวิชาอะไรประมาณนั้นนั่นก็คือทำให้เด็กเนี่ยไม่ค่อยยอมอ่านไม่ค่อยยอมวิเคราะห์เจอปัญหาไม่ยอมทำ มันก็เลยทำให้จะกลายเป็นนิสัยที่ไม่ดีนะคะอันนี้เราก็ต้องคอยพยายามช่วยเขาว่าเออติดตรงไหนเป็นอะไรเป็นยังไงก็คอยจี้ตามอีกนิดนึงนะคะอันนี้ก็คือเผื่อไว้ถ้าเราเจอปัญหา ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆอาจจะเป็นนิสัยที่ไม่ดีเจอปัญหาแล้วไม่ทำเจอปัญหาแล้วเก็บไว้อย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่าไม่ดีแน่ๆนะคะ เราก็จะคอยเอาไปถามแต่พี่ติวเตอร์ที่ที่โรงเรียนกวดวิชา อ่าข้อเสียอีกอันนึงนะคะมากๆเลยที่กี้บอกว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากๆนะคะค่าใช้จ่ายเยอะมากนะทั้งคอร์สเรียนคอร์สหนึ่งคอร์สสองคอร์สสามก็แล้วนะคะบางทียังไม่ได้ผลบางทีต้องต่ออีกบางทีต้องไปคอร์สภาคธรรมดาอีกแล้วก็ไปคอร์ส advance อีกมันมันมีแต่ค่าใช้จ่ายบางที จ่ายแล้วเรียนแล้วได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างบางทีไม่ได้ผลเลยก็มีนะคะที่สำคัญคือมันมีค่าครองชีพที่สูงเพราะว่ามีค่าใช้จ่ายของแม่ที่ไปเฝ้าของน้องที่ไปไปรอพี่อีกค่าจอดรถค่ารถค่าอะไรสัพพะเหระเยอะแยะค่ากินของพ่อของแม่มันมันมีแต่ค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลยนะคะมันก็เลยทำให้ ค่าเรียนของลูกบวกกับค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายในการเรียนพิเศษเนี่ยมันเยอะมากๆจริงๆแล้วมันอาจจะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างมันก็เหมือนกับแบบเหมือนกับเอาเงินไปหว่านเล่นนะคะ น้องที่เข้าใจที่คุยกันรู้เรื่องเขาก็จะเข้าใจแล้วเขาก็จะตั้งใจเรียนแต่มีน้องบางคนมีลูกบางคนที่ไปแล้วไปเรียนเรียนเล่นเล่นไปแล้วไปเล่นเรียนแล้วมันไม่ได้ตั้งใจเรียนจริงๆมันก็จะทำให้เสียเวลาเรียนไปมันก็ไม่มีค่าอะไรเพราะว่าเรียนเรียนเล่นเล่นมันก็ไม่ได้ค่ามันก็ไม่ได้เข้าใจอะไรนะเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ แต่มาในห้องเรียนก็ไม่ได้เรียนอีกบางทีมาเล่นเล่นอีกมันก็เลยเสียกับเสียไปหมดนะ บางคนก็เลยเหมาไปหมดว่าไปเรียนพิเศษแล้วมันไม่ดีเออมันก็เป็นจริงอยู่นะคะ เออ หมายเหตุ เราบอกว่าถ้าคนที่เข้าใจในเหตุผลว่าไอ้ที่เราไปเรียนพิเศษเนี่ยเรียนเพราะอะไรทำไมแล้วเราไปเนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายนี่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 เราเรามีความตั้งใจพ่อแม่ตั้งใจจะให้เรียนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ถ้าเราอธิบายเหตุผลแล้วน้องเขาเข้าใจนะคะน้องเขาก็สามารถที่จะปรับปรุงและพัฒนาปรับตัวเองได้ ก็จะช่วยทำให้ตัวเองเนี่ยเข้าใจแล้วเขาก็จะตั้งใจเรียนแล้วเขาก็จะได้ความรู้จริงๆนะคะได้รับความรู้เต็มๆเลยเหมือนกันนะคะ แบบนี้ติวเตอร์เขาก็จะชอบเพราะว่าน้องสนใจเรียนน้องตั้งใจเรียนนะคะแต่ถ้าไปเจอเด็กนักเรียนเด็กคนไหนที่ไม่ตั้งใจเรียน หรือ ก็สอนแล้วบอกแล้วน้องเขาก็ยังแบบ ไม่สนใจนะคะติวเตอร์เขาก็ปล่อยเหมือนกันนะคะบางที่เขาก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยใส่ใจให้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าน้องกับสถาบันกวดวิชาเนี่ยจะใส่ใจจะดูแลกันได้มากน้อยแค่ไหนนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่กวดวิชาด้วย ขึ้นอยู่กับตัวน้องด้วยนะคะ อ่า หมายเหตุที่สองก็คือที่กวดวิชาทุกที่ที่เราไปเรียนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะดีทุกที่ไม่ใช่ว่าจะสอนดี ไม่ใช่ว่าจะใส่ใจน้อง ใส่ใจการเรียนหรือพูดคุยดีทุกที่ไม่ใช่นะคะเราไปเรียนบางที่ดีบางที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นมันก็มีความเสี่ยงต่อการเรียนต่อการที่เราเสียเงินไปแล้ว ต่อการที่เราเสียเวลาไปแล้ว มันก็มีโอกาสเสียเงิน เสียเวลาเสียใจเสียความรู้สึกได้เช่นเดียวกัน อย่างที่ผู้ปกครองเขาเคยโจมตีต่อว่ากันว่าเรียนพิเศษเนี่ยมันไม่ดี มันก็มีสิทธิ์มีส่วนเช่นนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้ผู้ปกครองก็ต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วก็ต้องเลือกเลือกดีจริงๆนะคะ เลือกให้ดีเลือกให้ดีดีเลือกยังไงก็แล้วแต่นะคะ ก็กว่าจะเด็กกับนักเรียน กว่าจะเด็กเด็กนักเรียนกับติวเตอร์ กวดวิชาจะมาสอนรับส่งกันให้เข้าใจสื่อสารกันให้รู้เรื่องเนี่ยมันก็ยากนะคะ มันก็ใช้เวลาพอสมควรกว่าที่มันจะมา มาทิกกันพอดีได้เนี่ย ก็ก็ค่อนข้างเหนื่อย ก็เสียตังค์เยอะอยู่นะคะ วันนี้ถ้าน้องคนไหนอ่านหนังสือเองได้นะคะ มันดีมากๆเลยนะ สนับสนุนเต็มที่นะว่าเป็นการช่วยเหลือตัวเอง เพราะอีกหน่อยน้องโตขึ้นไป น้องสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะ การดูแลตัวเองช่วยเหลือตัวเองนะ เจอปัญหาแก้ไขปัญหาอะไรได้เนี่ยมันดีจริงๆค่ะ ดีจนถึงเข้ามหาวิทยาลัยน้องสามารถดูแลตัวเองได้พ่อแม่ก็สบายใจนะคะ เพราะฉะนั้นอ่านหนังสือเองได้ดีสุดๆค่ะ ต้องยกนิ้วค่ะ ทีนี้ถ้าอ่านวิเคราะห์เองได้เจอปัญหา ปลีกย่อยตรงไหน เอามาดูเอามา แยกย่อยออกมาดูนะคะ คิดวิเคราะห์เองได้นะมันดีจริงๆนะคะ ข้อหนึ่งนี่ยอมรับว่า สุดยอดถ้าทำได้นะคะ ข้อสองการอ่านหนังสือเองเนี่ยมันอาจจะช้านิดหน่อยนะคะ แต่ว่ามันช่วยทำให้เข้าใจมากค่ะ แล้วก็มันก็จะไม่ค่อยลืมนะ มันจะลืมยากเพราะมันอ่านแบบค่อยๆอ่ะ อ่านแบบค่อยๆเข้าใจ ค่อยๆคิด ค่อยๆ มันจะทำให้เข้าใจนานนะคะ จะไม่ลืมอะค่ะ ข้อสามเขาบอกว่าน้องเนี่ยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ถ้าอ่านหนังสือเองได้เนี่ยมันมันทำให้เขาอะดูแลตัวเองได้นะคะเกิดปัญหาอะไรเขาสามารถเข้ามาค้นคว้าเข้ามาอ่านเข้ามาแก้ไขปัญหาตรงจุดที่เขาติดติดขัดขัดได้นะจะดีมากเลยและที่สำคัญคือมันช่วยประหยัดเงินได้มากจริงๆค่ะตรงนี้ตรงนี้นะสบายใจทั้งพ่อทั้งแม่นะครอบครัวก็อุ่นใจนะคะเหมือนกับแบบ เราแบบอืม เลี้ยงลูกมามีประสิทธิภาพนะคะเขาดูแลตัวเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้เขาเข้าใจด้วยนะคะว่า เออเรียนพิเศษแล้วเป็นยังไงเสียเงินแล้วเป็นยังไงถ้าได้แล้วไม่คุ้มแล้วเป็นยังไงแบบ เงี้ยเข้าใจอย่างเงี้ยดีมากเลยอยากได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือน้องมีเวลาเยอะกว่าไอ้เด็กที่ไปเรียนพิเศษนะคะมีเวลาเป็นของตัวเองด้วยนะคะมีเวลาดูหนังฟังเพลงเล่นโทรศัพท์ก็ได้เพราะเวลาอ่านเขามีเยอะอยู่แล้วแล้วมีเวลาเที่ยวด้วยนะคะส่วนเด็กที่ไปเรียนพิเศษนะคะแทบจะไม่มีเวลาเลยนะทำการบ้านนี่แทบจะไม่มีเลยค่ะ อันนี้ เขามีเวลาเยอะนะถ้าเด็กคนไหนอ่านหนังสือเองได้แล้วก็ต้องอ่านจริงๆจังๆอ่านให้ยาวไปจนถึงมห้ามหกสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะอย่าทิ้งระหว่างทางนะคะไม่งั้นมันจะทำให้แบบไอ้ที่เราอ่านมาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเกิดความเสียหายได้นะคะ ก็ ไปให้สุดทางนะเช่นเดียวกันกับเด็กที่เรียนพิเศษถ้าเรียนมาตลอดแล้วมาทิ้งช่วงมห้ากับมหกไปไม่รอดนะช่วงปลายๆนี่ขี้เกียจหรือเหนื่อยหรือเป๋ระหว่างทางนะคะใจแตกระหว่างทางนะคะระหว่างมห้ามหกหรือมหกเงี้ยมันก็ทำให้น้องไปไม่รอดเหมือนกันไอ้ที่เรียนมา มันก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกันเสียเวลาเสียเงินเสียความรู้สึก เสียไปหมดนะนั้นมันก็เลยไอ้ที่เด็กที่เรียนพิเศษมันก็อาจจะไม่ได้ผลเช่นเดียวกันที่เด็กที่อ่านเองแต่อ่านแล้วไปไม่รอดอ่านไปครึ่งทางแล้วทิ้งแล้วไปเรียนพิเศษมันก็อาจจะไปไม่รอดเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรนะทำให้มันจริงๆนะตั้งใจแล้วก็ทำมันให้ได้นะแล้วมันจะไปรอดนะ น้องที่อ่านหนังสือเองนะคะก็เห็นว่าไปถึงเป้าหมายได้กันเยอะมากนะคะเด็กนักเรียนเพื่อนของลูกๆที่อ่านหนังสือเองเด็กที่มาจากรอบนอกเด็กที่มาจากต่างจังหวัดเพราะว่าติวเตอร์ที่บ้านเขาโรงเรียนกวดวิชาทางบ้านเขาเนี่ยมันไม่มีหรือมันมีน้อยหรือมันมีแล้วมันไม่คุ้มกับการเดินทางเขาก็เลยเลือกอ่านหนังสือเองนะหาหนังสือซื้อหนังสือหรือเข้าห้องสมุดหรือเขาอ่านเองแล้วเขาก็มาถึงเป้าหมายได้เช่นเดียวกับลูกเราเช่นเดียวกับเด็กหลายๆคนที่เขาเสียเงินเสียทองเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเด็กแบบนี้นะคะทำเองแล้วถึงเป้าหมายมีเยอะค่ะอันนี้ต้องขอชื่นชมนะคะต้องขอปรบมือดังๆให้กับน้องแบบนี้มีเยอะค่ะมีเยอะนะคะนี่แบบนี้ก็มีค่ะไม่ใช่ไม่มีนะคะ อ่ะคราวนี้ ถ้าเราจะเลือกอ่านหนังสือเองนะคะน้องๆคนไหนที่ตั้งใจจะอ่านหนังสือเองอะมันทำได้นะคะน้องคนไหนที่จะเลือกเรียนพิเศษก็ทำให้จริงๆนะคะตั้งใจทำตั้งใจเอาจริงเอาจังมันก็ทำได้นะไปถึงเป้าหมายได้เช่นเดียวกันนะจงเลือกทางที่เหมาะสมกับน้องกับตัวเองนะคะขอให้มีใจรักในการเรียนตั้งใจเอาใจใส่กับการเรียนนะทำจริงๆนะคะถ้าเรามีใจให้กับมันเราทำมันจริงๆมันทำได้แล้วมันก็ไปได้แล้วมันก็ถึงเป้าหมายได้นะคะเพราะฉะนั้นทางบ้านนะครอบครัวพร้อมสนับสนุนจัดเวลาจัดสรรเวลาให้ลงตัวนะเวลาอ่านเวลากินเวลาเล่นเวลาเที่ยวจัดเวลาให้ลงตัวจัดตารางนะปัญหาก็จะลดน้อยลงนะ การอ่านหนังสือเราก็จะมีประสิทธิภาพนะ ก็จะได้หมดเวลา ตัดปัญหาเรื่องการเรียนพิเศษออกไปแล้วก็มาอ่านอย่างเดียวมันก็ได้ผลเช่นเดียวกันนะคะสรุปว่าไม่ว่าเราจะเรียนพิเศษหรือไม่ว่าเราจะอ่านหนังสือเองนะคะมันก็ดีทุกทางดีทุกรูปแบบถ้าเราทำแบบจริงจังจริงใจเอาจริงเอาจังกับมันนะคะ ทุกทางดีหมดนะทุกคนที่บอกว่าอธิบายบอกว่าไปเรียนพิเศษไม่ดีเขาก็มีเหตุผลของเขาบางคนบอกว่าการอ่านหนังสือเองอ่ะมันดีหรือมันไม่ดีทุกคนเขาก็มีเหตุผลของเขาเพราะฉะนั้นเราจะยอมรับเหตุผลของทุกๆคนเพราะทุกคนเขาก็จะมีเหตุผลที่ดีนะคะทุกคนเลือกทางเดินที่ดีให้กับตัวเองถึงแม้อาจจะผิดพลาดไปบ้างแต่เราก็เข้าทางในรูปแบบเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายได้ทุกคนทำได้เช่นเดียวกันนะพอดีลูกที่บ้าน เดินทางแบบเรียนพิเศษแล้วก็อ่านหนังสือเองด้วยแล้วเรียนพิเศษด้วยอ่านหนังสือเองก็ประมาณแบบนี้หลังๆก็อาจจะ เรียนพิเศษเยอะหน่อยนะคะช่วงมห้ามหกนะก็อาจจะหนักไปหน่อยก็ไปตามทางเรียนพิเศษแล้วก็เข้มข้นแม่ก็คอยเก็บตกแม่ก็คอยเก็บอุดช่องโหว่ต่างๆนะสุดท้ายก็สอบ ได้ตรงตามเป้าหมายนะคะเราก็เข้าแพทย์ศิริราชได้นะคะเราก็เลยอยากจะแบ่งปันและแชร์ประสบการณ์ที่เราเคยเจอที่เราเคยเกิดปัญหาที่เราเคยต่างๆนานาเราก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนผู้ปกครองนะคะอยากจะให้น้องเรียนหรืออยากจะให้น้องอ่านเองก็จะได้เอาไปปรับปรุงจะได้เอาไปฟังจะได้เอาไปหาวิธีการต่างๆนานาเราจะได้ปรับปรุงในสิ่งที่มันไม่ดีแล้วก็ทำแต่สิ่งดีๆเอาแต่สิ่งดีๆไปเพื่อให้น้องเดินทางไปให้ถึงเป้าหมายได้ดีที่สุดเร็วที่สุดแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยนะคะวันนี้ก็คงจะขอจบประมาณนี้นะคะสุดท้ายขอช่วยกดปุ่ม subscribe แล้วก็ไลค์แล้วก็แชร์ไปฝากเพื่อนๆให้หน่อยค่ะขอบคุณมากค่ะ